สวัสดีครับ ผมก๊อฟ OEM Car Shop นะครับ วันนี้มาสอนตั้งค่านะครับ จอ AV out จอ Android นะครับ AV out ก็คือตั้งค่า AV ออกครับ ออกอีกจอหนึ่งนะครับ ก็จะเข้ามาที่ Home ฮะ หน้าตาของจอตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นจอยี่ห้ออะไรหรอกครับ พอมาก็มาที่การตั้งค่ารถนะครับ การตั้งค่าของรถปุ๊บก็จะขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นมา ตัวนี้ก็จะตั้งค่าทั่วๆไปครับ ตั้งค่าสายถอยหลังเนี่ยคำว่าสายถอยหลังนี่คือเส้นนะฮะ เส้นของกล้องหลัง เส้นของกล้องหลังนะครับ คราวนี้เรามาที่นี่เลยครับ เราไม่ต้องไปสนใจ ตัวนี้ password ก็คือเลข0 6ตัวนะครับ เลข0 6ตัว กดโอเคนะครับ แล้วมันก็จะมีการตั้งค่าประเภทรถ การตั้งค่าโปรโตคอล ภาษาไทยมันก็จะแปลเพี้ยนๆหน่อยครับ มานี่เลยครับ มาที่ AV ออก AV ออกก็คือ AV out ครับ ที่ส่งภาพออกจอหลัง มันสามารถปิดเปิดได้นะครับ ก็มาปิด ตอนนี้ปิดนะฮะ ตอนนี้เปิดแล้ว เดี๋ยวมันจะส่งออกจอหลังนะครับ ตัวนี้ AV out length เนี่ย หมายถึงว่าตั้งเป็นจอหลังเนี่ย รับเป็น PAL หรือว่าเป็น NTSC เราก็มากำหนดได้นะครับ เป็น NTSC เป็น PAL นะครับ ระบบของสัญญาณภาพอะครับ ระบบของจอครับ แล้วเราก็บันทึกแล้วเรา back ออกไปเลยครับ มันก็จะจำนะ คราวนี้เราก็ back ออกไปเลยครับ ไปเล่น YouTube เล่นอะไรก็ว่ากันไป เล่น YouTube ก็ได้ เล่น YouTube คราวนี้เรามาเลือก AV in ก็ดิบๆแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรครับ เห็นไหมฮะ ภาพส่งออกแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ตั้งมันก็ไม่ส่งออกนะครับสำหรับคนที่สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเปิดมาแล้วจอ Android เนี่ย ไม่สามารถส่งออกจอหลังหมอนได้เลย หรือว่าจอเพดานได้เลยนะครับ ก็ต้องเข้าไปตั้งก่อนนะครับ มันถึงจะใช้งานได้แบบนี้ครับนะครับ ขอบคุณนะครับที่มาดูคลิปกันนะครับ ผมก๊อฟ OEM Car Shop นะครับ ท่านใดสนใจหรือว่าติดขัดปัญหายังไงก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ